มีรอมแล้วก็ ของเล่นต่างๆอัปเดตมากมายนะครับ ก็เลย มีคอนเทนต์อะไร มาให้ทำอัปเดต ลงคลิปได้บ่อยมากเลยนะครับช่วงนี้ ก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ให้ทันต่อ พวกรอมพวกอะไรต่างๆที่เขามีอัปเดตกันนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเจ้าตัวนี้ครับ Mi 10T Pro พระเอกของเราอีกแล้ววันนี้ครับ ตัวนี้ก็ทำคลิปลงค่อนข้างบ่อยนะครับ ซึ่งก็เป็นมือถือที่ยอดนิยมอย่างมากนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ mi 10T Pro โอเคครับ วันนี้ก็จะจับลงเจ้าตัวรอมCorvus นะครับ ซึ่งเป็นรอมที่ปล่อยอัปเดตออกมาตัวล่าสุดเลยนะครับ Corvus Android 11 นะครับ แล้วก็จะทำการ overclock พวก GPU ขึ้นไปอีกนะครับ เป็น kernel นะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ปลดล็อกแล้วก็ลง TWRP เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาจาก Custom ROM Havoc นะครับ จากคลิปที่แล้ว ก็เราจะมาทำการแฟลชเป็น Corvus เลย อันดับแรกนะครับก็จะทำการ clean flash นะครับ clean flash ในที่นี้ก็ต้องทำการล้าง partition แล้วก็ format data ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะทำการ wipe ข้อมูล โอเคครับ อันนี้ก็ผมก็จะทำการล้างนะครับทุกอย่างเลย แล้วก็จะ reboot recovery ไป1ที
เราไปสร้าง temp หนึ่งไปที่ m.c รูปใหม่ ใช่ไหม ก็เปิดไปที่ m1c รูปใหม่
เมื่อ reboot กลับมาที่ TWRP อีกรอบนะครับ ตัวนี้มันจะมองไม่เห็น storage นะครับ เราจะทำการทำซ้ำขั้นตอนเดิมอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยว่า yes แล้วก็วิบข้อมูลนะครับ 3 ตัวเนี่ยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ reset
ง่ายๆดู
ใส่เคส เมื่อกลับมาที่ TWRP ครับ ก็จะมองเห็น Storage สามารถโอนถ่ายไฟล์เข้าไปได้เลยนะครับ ไฟล์ผมจะเลือกใช้จะมีอยู่ 3 ไฟล์นะครับ ก็จะมีไฟล์ vendor หลักๆก็คือ vendor แล้วก็ตัวไฟล์ zip ROM นะครับ ก็จะโอนถ่ายไฟล์เข้าไปในตัวเครื่อง
เราก็จะได้เทมหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้
เครื่องนี้ก็ปลดล็อกนี่นะครับ
ใส่ backslash ตรงนี้นะสุดท้ายก่อนมาไปหาตรงนี้ จากนั้นก็ เว้นวรรคนะครับ แล้ว
โอเคนี่นะครับ นี่ก็เป็นไฟล์ทั้งหมดที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะมีไฟล์เฟิร์มแวร์ ไฟล์ ROM แล้วก็
ลบ
ไฟล์ overclock แล้วก็ TWRP นะครับ ซึ่ง TWRP ติดตั้งไปแล้วเรียบร้อย
ก็จะมีนะครับ
วิธีการติดตั้งของผมก็จะติดตั้งทั้ง 3 อย่างพร้อมกันเลยนะครับ
ดูได้ ลงไป
ซึ่งสามารถทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง
เราจะเก็บ temp 2ไว้
reboot ROM ก่อน สามารถ ตัว kernel ของผมนั้นสามารถแฟลช ด้วยโหมด
ผมจะมี m
ไฟล์ edit ไฟล์ boot ได้เลยนะครับ ก็คือแทนที่ไฟล์ boot ตัวเดิมได้เลย
ความเร็วที่มากขึ้น
โอเคครับ เมื่อโอนถ่ายไฟล์ ROM เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำการติดตั้งเจ้าตัว ROM กันนะ
temp 1แล้วก็ temp 2นะ อันนี้
อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องติดตั้งก่อนเลย
temp 1
ก็คือเจ้าตัวไฟล์เฟิร์มแวร์นะครับ
เดี๋ยวใส่ตัวเป็น
นี่ครับ ก็จะติดตั้งไฟล์เฟิร์มแวร์ก่อน
เราจะใส่ไฟล์ final นะ
กดที่ FW นะครับ แล้วก็
เราจะใส่ไฟล์ final
อ๋อ เดี๋ยวเฟิร์มแวร์ที่ผมเลือกใช้จะเป็นเวอร์ชัน 12.1.3.0 นะครับ
เราก็
ติดตั้งไปเลย
ขีด ลบ d นะครับ ลบ d เสร็จแล้วก็
เมื่อเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมากดปุ่ม Home แล้วก็กด install อีกรอบหนึ่ง จากนั้นติดตั้งไฟล์ ROM นะครับ ผมจะใช้เป็น Corvus 16.5 Alpha Centauri Apollo นะครับ มี GApp ให้นะ
ผมจะเอาไฟล์ final ของผมใส่ไว้ที่
แล้วก็แฟลชเลย โอเคครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็จะติดตั้งไฟล์ kernel นะครับ
เราก็ตั้ง
แต่
เรื่อยๆ
เดี๋ยวผมจะทำการ reboot ตัวเครื่องก่อน ก็เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการ reboot ตัวเครื่องได้เลยนะครับ
ใส่ รหัสนี้ไปที่เพจของ
ครับ หลังจากที่เรากด reboot ไปนะครับ เราก็รอให้มือถือทำการบูตนะครับ เพื่อรอให้บูตเข้าสู่หน้าการตั้งค่าการใช้งานของ Corvus นะครับ โอเคครับ มันก็บูตมาที่ OS ตัวใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำการบูตตัวเองอยู่นะครับ โอเค ก็ขึ้นโลโก้นะครับว่า Corvus OS
แล้วก็ผู้
ก็เป็นการบูตเข้าสู่หน้าการตั้งค่าการใช้งานครั้งแรกแล้ว ก็ให้เราตั้งค่าไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ก็บูตเข้ามาสู่หน้า Corvus OS แล้วนะ ต่อมานะครับก็จะทำการติดตั้งเจ้าตัว root แล้วก็ ติดตั้งพวกแอปพลิเคชันที่จำเป็นต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโอนข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ ปรับสเกลตัวเครื่องก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องนั้นทำงานได้เร็วขึ้น ผมจะทำการปรับสเกลตัวเครื่องก่อนนะครับ
แต่ว่าเราแค่
ก็จะใช้คำสั่งตามนี้เลยนะ
เสร็จแล้วครับ คำสั่ง แต่ว่าอย่าเพิ่งทำอะไรต่อนะ
เราก็จะโอนไฟล์ ROM เข้ามาในตัวเครื่อง
เสร็จแล้วให้เราไปที่
เดี๋ยวผมจะ root ตัวเครื่องให้ดูก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วก็จะมา เช็คเจ้าตัว kernel ของผมนะครับ แล้วก็จะทำการ overclock ให้ดู โอเค เข้ามาสู่เจ้าตัวโหมด TWRP แล้วนะ แล้วก็จะทำการ install ไฟล์ root นะครับ zip magic zip
จากนั้นเปิดไปที่ My Computer ของเรา
นี่ครับ เสร็จแล้วผมก็จะ reboot นะครับ โอเคครับ เมื่อ reboot มาแล้วผมก็จะ ลงแอปพลิเคชัน
ที่เรา ทำเมื่อสักครู่
FKM ก่อนนะครับ เพื่อใช้ในการตรวจสอบ kernel นะครับ ก็จะขึ้นตัว Magisk App ขึ้นมาให้เราทำการติดตั้งก่อนนะครับ แล้วมันจะขึ้น แบบอย่างนี้นะครับว่ามือถือได้ทำการ root เรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะเปิดใช้โปรแกรม FKM นะครับในการ ตรวจสอบ kernel นะครับ ก็นี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นสเปคต่างๆ ก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้มีการ overclock แต่อย่างใด GPU ก็ยังเป็น 587 อยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำการ overclock แล้วก็ปรับแต่งเจ้าตัว kernel แต่อย่างใดนะครับ แล้วผมจะทำการแฟลชเจ้าตัว kernel นะครับที่ ผมได้ ทำการปรับ modify เข้ามานะครับ ก็จะ โอเคครับ ผมก็ทำการโอนถ่ายเจ้าตัวไฟล์ overclock kernel นะครับ เข้ามาใส่เจ้าตัวเครื่องเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ ผมก็จะทำการแฟลชเจ้าตัวไฟล์ overclock นะครับ GPU 950 MHz เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ ก็จะทำการ reboot เข้าสู่โหมด recovery ก่อนนะครับ ครับก็ reboot เข้ามาสู่โหมด TWRP แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ install image file boot นะครับ ซึ่งเป็น kernel ที่แฟลชด้วยไฟล์ boot นะครับ ก็แฟลชเลย จากนั้นก็ reboot โอเคครับ ก็ boot มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะ ตัว มือถือก็จะถูก overclock ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ GPU อยู่ที่ 950 MHz นะครับ แล้วก็ตัว minimum นะครับ GPU ครับก็วิ่งขึ้นมาที่ 950 MHz นะครับ เป็นการ overclock ขึ้นมานะแล้วก็ เราจะลองปรับสุดดูนะครับ เรามาดูความเสถียรของระบบนะครับ ครับ แล้วก็ในนี้ผมได้ทำการเลือกใช้เจ้าตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า FDE นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นแอปที่ใช้ในการควบคุมเจ้าตัว kernel อีกทีหนึ่งนะ ซึ่งเป็นแอปที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ใน Play Store ก็มีให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็พิมพ์คำว่า FDE นะมันก็จะมีให้ดาวน์โหลด ซึ่งสามารถปรับแต่ง ประสิทธิภาพโดยรวมของตัวเครื่องได้ผ่านเจ้าตัว FDE เลยนะครับ ก็ตัว Build Perf จะมีให้เราสามารถปรับจูนได้นะครับ โหมด Build Perf ก็จะมี ตัว Network Tweak แล้วก็ GPU Tweak นะ ซึ่งเราเปิด GPU Tweak ปุ๊บ มันจะดันสุดประสิทธิภาพ GPU ให้เราได้เลย แล้วก็บวกกับ GPU OC ที่เรา overclock ขึ้นมา ซึ่งจะทำให้ตัวเครื่องนั้นมีประสิทธิภาพโดยรวมที่ดีขึ้นมากนะครับ ซึ่งก็โดยรวมก็ถือว่าการทำงานลื่นไหลนะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกใดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผ่านครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำการ test performance เครื่องก่อนนะครับ ก็ผมจะลงพวกโมดูลพวกส่วนประกอบต่างๆนะครับ ของเจ้าตัวไฟล์ root เครื่อง แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำการ test performance เครื่องด้วยโปรแกรม Antutu กันนะครับ ครับผลคะแนนก็ออกมาเป็นเอกฉันท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตามที่เห็นเลยนะครับ ครับคะแนนที่ได้ออกมาก็อยู่ที่ 740,000 นะครับ ซึ่งก็ ต่างมาจากเดิมเยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมจะให้ดูอันดับ ranking นะครับ ว่าเครื่องเดิมๆไม่ได้ modify custom ROM อะไร อยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ อันนี้วิ่งขึ้นมาที่อันดับที่ 12 แล้วนะครับ ใน ranking นะครับ แล้วก็เครื่องเดิมของ Mi 10T Pro นะครับ ranking จะอยู่ที่ อันดับMi 10T Pro อยู่ไหนวะ Mi 10T Pro นี่ครับ เครื่องเดิมๆอยู่ที่อันดับ 29 นะครับด้วยคะแนน 660,000 นะครับ ซึ่ง เครื่องของเราที่ overclock ขึ้นมานะครับ ก็อยู่ที่อันดับ นี่นะครับ 7 อันดับที่ 12 นะครับ ซึ่งก็ตีคู่มากับS21 Ultra 5G Snapdragon 888 เลยนะครับ ซึ่ง ของเราเป็น Snapdragon 865 แต่วิ่งขึ้นมาเท่ากับSnapdragon 888 นี่ก็ว้าวมากพอแล้วนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับสำหรับ ตัวเลือกในการประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับพี่ๆที่คิดว่าอาจจะโมดีไหมหรือเครื่องเดิมๆดีไหมครับ ซึ่งผลคะแนนก็ออกมาเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าเครื่องโม แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะแน่นอนครับ ก็ โอเคครับ ผมก็ติดตั้งเจ้าตัวพวกแอปพลิเคชัน และส่วนประกอบพวกโมดูลต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับ กับเจ้าตัว ROM Corvus นะครับ อันดับแรกนะครับ พวกกลุ่ม Wi-Fi Bluetooth ก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ผมจะมีปุ่มเปิดปิด Performance เครื่องให้ตรงนี้นะ ก็จะมี Power Save แล้วก็ Auto แล้วก็โหมด Performance นะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มในการปรับเปิดปิดจอเล็กจอใหญ่นะครับ ก็กดแล้วก็จอมันจะใหญ่ขึ้นมาขยายใหญ่ขึ้นมาเองเลยอย่างนี้นะครับ ก็สามารถกดกลับค่าเดิมจอขนาดจอก็จะกลับไปเล็กเหมือนเดิมอย่างนี้ครับ แล้วก็ ในตัวกลุ่มโหมดตั้งค่านะครับ ก็เปิดขึ้นมาจะเป็น ตัว Corvus Setting นะครับ ซึ่งจะมีให้เราสามารถ Setting Corvus ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ ในโหมดการแสดงผลนะครับ ก็จะมีโหมดธีมมืดแล้วก็ให้เราเปิดเลือกใช้ได้ แล้วก็ตัว refresh rate นะครับ ที่หลายคนกังวลก็มีให้ปรับเหมือนเดิมนะครับ minimum แล้วก็ maximum นะครับ สามารถปรับแต่งได้ว่าตัว minimum จะให้ต่ำสุดวิ่งที่กี่ frame rate นะครับ แล้วก็ maximum สูงสุดก็ 144 เฮิรตซ์นะครับ ในหมวดหมู่การตั้งค่าก็ไม่มีอะไรให้ ตัวเยอะมาก นอกจากจะเป็นโหมดแบบ Corvus เซตสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจที่จะ ติดต่องาน รูทเครื่องกับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook พันแบงค์พันโทเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะฝากลิงก์เพจ ก็สามารถติดแชทติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ตอบทุกคนครับผม ก็ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์channel ของผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ